ตอนนี้เรามาอยู่ที่เรือนคุณหลวงนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นบ่าวในเรือนคุณหลวงแคนการูหรือว่าจิงโจ้ใครที่เป็นแฟนคลับของคุณหลวงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรพบุรุษของคุณหลวงกันนะฮะ ก็จะเรียกว่าคนพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับผมใครที่เป็นทีมผลิตก็รอติดตาม
บาว
ต้องเรียกบ่าวเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบ่าว ไม่ได้เรียกบ่าวไง ไม่ได้เรียกนกต้องเรียกจิงโจ้ไม่เอา
บาวเป็นคนรักสัตว์ดีไหม
หน้าตาเราไม่น่าเป็นคนจิตใจดีเลยนะจริงๆแล้วอะ เฮ้ยไม่สนใจกันหน่อยเหรอ
ต้องพูดภาษาอังกฤษเปล่า
เฮ้ยแค่กระลูมันกินแต่หญ้าที่จิงโจ้หรือควายเนี่ยถามจริงกินแต่หญ้าไม่สนใจกูเลย เอาโดดหนีกูอีกแล้วความที่ไปไกลเลยเฮียคุณหลวงไม่รักเราอะ
เราควรจะหาตัวที่มีแบบเด็กอยู่ในกระเป๋าอะมันต้องให้ลูกมันไงให้ลูกมันกิน นิ้วกูนิ้วกู นิ้วกูนิ้วกู
เรียบร้อยแล้วนะครับบ่าวทุกคนนะครับ <laughs> เราก็พาบ่าวทุกคนเนี่ยมาดูชาติกำเนิดของหลวงผลิต ซึ่งบอกเลยว่าจิงโจ้นะครับใหญ่มากไข่ใหญ่สัสๆ
แล้วดูตัวตัวนู้นเล่นท่าด้วย
ว่าพิษกาชัยไข่ใหญ่แล้วเจอจิงโจ้ไข่ใหญ่กว่าพิษกาชัยอีกอ่ะไปถึงเวลาที่เราต้องกลับเข้าเมืองแล้วครับผมต้องไปเตรียมตัวเพราะว่าคืนนี้ต้องเล่นกันนิดหน่อยไปเป็ดเนี่ยเมื่อกี้ให้อาหารแล้วมึงก็แย่งแดกนะนี่มึงมาอีกแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต้มแม่งเลย มึงเชื่อไหมงานล่าสุดกูไปเล่นในกรุงเทพมีแฟนคลับประมาณแปดคนทำเบอร์ตองมาแล้วให้กูเซ็นเบอร์ตองทุกคน ว่าขออนุญาตเป็นซ่องพี่โอ๊ตนะคะ ไม่คิดว่าคนจะมาดูความต่ำตมของวงการบันเทิงขนาดนี้นะครับทุกวันนี้ผมมีความสุขมากนะครับเวลาเห็นคนไทยด้วยกันนะครับสนับสนุนศิลปินที่เป็นคนไทยด้วยกันนะครับผมไม่อยากจะเห็นแค่ผลิตโชคห้างแตกคนเดียวนะครับผมอยากเห็นศิลปินทุกๆคนที่อยู่ในเมืองไทยทุกคนช่วยกันสนับสนุนนะครับเราจะได้มีศิลปินให้ มาดูที่ต่างประเทศหรือว่ามีผลงานดีๆออกมานะครับ ขอให้ทุกคนรักศิลปินไทยนะครับเหมือนที่รักศิลปินต่างประเทศด้วยนะครับขอเสียงกรี๊ดดังกรุงเทพ